ที่ไหนรู้ไหมระยอง
สวัสดีค่ะพบกับช่องพ่อพลอยน้อยนะคะปาดบรรยากาศ
ไปเที่ยวเลยป่ะแม่
ที่ยูตะนะอย่าลืมนะ
พี่ยูตะ
พี่ยุตะ
พี่ยูตะ
โอเคโอเค
คือสวยแท้แบ่งไม้นะมันงามสีนี่แหละมันงามทุกงานนะ
ไม่
พ่อพ่อมาให้เย็บเลย
สวยอะไรไม่พอพร้อมให้เย็บเลยนะ
มือนี่สีบ่ใส่เงินนี่แต่ว่ามืออื่นจะสิใส่
ดีมากลูก
ทำไมอะลูกเก็บไปเป็นคนถุง
ฮะ เก็บไปก่อนมือนี่สิ
ว่าในใจ
แม่
แต่ว่ามืออื่นนี่สิอดได้
วันนี้มันเร็วไปไงก็เลยเป็นพรุ่งนี้
ไหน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 หลานยาย
หลานยายหลานยายรับแขกอยู่ค่ะ
เอฟซีเขาเยอะ
หลานย่ารับแขกอยู่
ขอแคทวันนี้มีคนเลี้ยงเยอะเว้ย
ไม่เมื่อวานน่ะ มีเมื่อวานน่ะเนาะแม่เนาะเนาะ
เมื่อคืนวิ่งไปไหนตอนไหนอะแม่
ไม่เมื่อวาน
ไปเต้นกำลังใจเขามีของบ่หลายคนปัจจัย
แม่ดาเมื่อคืนมีมีแม่คนนึงพูดว่าจะไม่มานะวันจริง ๆ ใครไม่รู้ไม่ค่อยรู้เลย
อาจารย์เป็นเบาแล้วมือสองมือเพิ่นก็ลง
วันไหน
แม่ว่ามาเด้อว่าสั่น
โอเค
เอออะไรอ่ะ อะไร
แม่กลัวจังเลย
บ่อยากสู้บ่อยากอ้างมาได้ดอกบ่อยากให้เขาหูมาได้ดอกแต่ว่าสู้เขาว่า
เป็น
ลูกน่ะที่จริงอ่ะลูกอ่ะไม่อยากจะเปิดนะแต่ว่าแม่จะเปิดก่อนแล้ว
แม่ใจแม่เปิดแล้วไงลูก
มันปิดบังไม่ได้
ไม่
ถึงกับมีเรื่องอะไร
อะไรว้าว
แจกแม่แม่ก่อนเลยใช่ไหมนี่
แม่เอาแม่
อันนี้ขออนุญาตแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอันนี้คือขออนุญาตแจกแม่
อันนี้
ขออนุญาตบาดคำนะคะเด้อแจกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะพวกพี่ๆจะได้วันไหนนี่ อยากได้แล้วเด้
ต้องรอก่อนนะครับ
อ่าอ๋อนี่ไงหลานมา
เบอร์เอ็มนะจองเบอร์เอ็ม
มากับแม่นมนะคะทีนี้
แม่นมคนใหม่เอามาส่ง
เออไปกับคนนึงมากับคนนึงนะลูกอย่าเจ้าชู้นะ อย่าอย่าเจ้าชู้เหมือนใครนะ
สวยจริงๆค่ะสวยมาก
มาดูมาดูเสื้อกัน
สวยมาก
ใครอยากสั่งสั่ง
อันขอใส่ก่อนหน่อยบอ
อันนี้ไซส์ M ตัวแรกแล้วครับเนี่ย ใคร
ได้แม่
ตัวนี้ได้คอนเทนต์แล้วนะ ตัวแรกใครจะเอาคือเอาเลยนะ คือน้องมานะแจกเสื้อตัวแรก
เออ
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี
คอนเทนต์ให้ตัวเองดีกว่าไหม
นี่เลยเปลี่ยน
ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะครับจากเอ่อ
เดนมาร์ก
เดนมาร์ก
นะครับเนี่ยขอบคุณแม่เดนมาร์กด้วยนะครับขอบคุณที่หักแข่งกันขอบคุณแม่แม่สุขคนนั่นแหละเนาะหักแข่งกันพี่น้องดีกว่าสร้างกัน
เออ
ฮะ
อันนี้
ไปเข้าไปสิเข้าไปรับกับลูก
อะไรแม่แม่จะไปไม่ใช่เหรอวันเกิด
เอาก่อนอยากได้
แม่
ได้ครับแม่
แม่คะ
วันเกิดวันนี้
แม่ แม่อยากได้เสื้อเพลงเพลงลูกร้องมาอะไร
แม่
เก็บคำพอห้าใส่กระเป๋า
อ่ะทักท่อนก่อนค่ะทักท่อนก่อนทักท่อนก่อน
เสียงบ่ดีก็ดอกกระเดียเดี๋ยวไปเปิดกันไปเปิดกัน
ไม่ให้เปิด
เออเสียงพอดีก็สิให้ร้องนะ
แม่ท่อนนึงผู้บ่าวผู้พันท่อนนึง
ผู้บ่าวผู้พานเก็บคำคอห่อใส่กระเป๋า
ได้แล้วได้แล้วได้ยัง
เบอร์ L
เบอร์เบอร์ L ลูกแม่สิใส่เดี๋ยวนี้
แม่ L แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่เด้อ
บ่ใส่เดี๋ยวนี้
วันที่สิบไม่ค่อย
โอเคลูกตามนั้นเอามา
อันนี้คือเก็บไว้
ว่าว่าวันที่สิบแม่จะไปอยู่กับให้แม่ไป
เอามันอยู่ใกล้เด้มันอยู่ใกล้บ้านแม่
แม่อย่าเพิ่งใส่คนเห็นดี
จ้ะใส่เดี๋ยวโอ้
โอเคอยู่ในห้องเพิ่งสี
เออไม่เห็น
วันที่สิบวันนี้สวยแล้ว
ตามนั้นนะไม่ได้
ถ้าแม่ใส่ก็ไม่ว่าหรอ
แม่
แต่ว่าทำไมอันนั้นเงินแม่ซื้อเองไม่ว่าไม่ว่าบอกบอกว่าหนึ่งวันนะครับใส่หาแต่ว่าผมก็อยากให้ใส่วันที่สิบ
ใช่ใช่บอกดูหัวมวนกันดูนะคะร้านยายมาแล้วร้านยายมาแล้ว
ขอยังครบยังซื้อให้ขอหน่อยลูกตังค์
เกินแล้วแปดก็พอ
มีตังครับ ไปรับมาลัยลูกเบาเล็ดนะครับเด้อ
น้อง น้องไตคีน้องมีตังคือสิมาไล่หล่นน้องมือนี่เนาะ
อ้าวยายย่ามารับขวัญหลานนะลูก
ทำไมได้ดูผมล่ะ
ทำไมได้ดูใช่ไหมดูตอนดราม่า
เออเปิดหน้าออกจะได้รู้หน้ารู้ตาค่ะ
เพราะว่ามันเด้งขึ้นมาก็เลยดูว่าทำไมเด็กคนนี้เป็นอะไรก็เลยดู
หาเงินช่วยพ่อนะลูก
ก็ชอบตอนเกิดเพลงแต่ไม่เคยฟัง
เนาะ
วันนี้นะวันนี้น่าจะได้เกิดนะครับ วันนี้เราต้องรอฟัง
กุมารอย่างนี้เลยโอ้โหฟังทีไรน้ำตาไหล
ติดเลยทีเนี้ย
เพราะมาก
ติด
แต่คนแถวบ้านนะพวกเจ้าของร้านขายยาเขาจะเพิ่งมารู้ตอนสี่กุมารไอ้ที่ที่ดาวรุ่งไหม
ใช่ค่ะสีดาว
เออเปิดแท่งเก็บคำคอซุ้ม
เออปั่นวิวช่วยกันแม่ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ว่าไอ้นี่ปั้นจนล่ามือบอกได้มือนี้ได้สองรอบ
เออก็เป็นหยังค่ะ
แมันเป่าเอาของไปดู
เห็นยืนอยู่ก็ไม่รู้ว่ามาหาใครไม่ได้ทัก
เออเออแล้วก็เอาใส่เสื้อนั้นออกแทนที่จะดูกันเนาะ
อันนี้ลูกชายลูกชายก็ให้ใส่มา
ไม่พูดถึงอ่ะก็ยืนอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่
เสื้อปิดไว้เลยไม่เห็นเด็ก
หนูมาถึงตรงนั้นที่ปุ๊บปั๊บมองตา
จะไปไหนไม่ไปไม่ไปลูกดื้อนะนี่อย่าดื้อนะ
อย่าพ่อแม่แม่เพื่อนพา
รถตีคนละจมมาสุดทางไหมแม่แม่ถ่าแล้วมั้ง
วันนั้นมาให้แม่มาเซเว่นเซเว่น
เออข่อยมาสบายสองคนจังได้บังสอง
ครับ
ข่อยบ่มาแท็กซี่แล้วมือนั้นเอิ้นแท็กซี่โดนอะไรก็ได้
แล้วคุณแม่ต้องไปรับ
อ้าวพี่แดง
คุณแม่ก็เลยเปิดหมอลำให้คุณยายดู คุณยายก็ลืมโทรศัพท์
จ้าพี่แดงมาบ่จ้ามา
สามทุ่มพี่ตากลับถึงบ้านแดงหน้าแดงถามว่าเกิดอะไร
มาพี่เอ็มนี่
ลืมมันคิดที่หน้าต้องไป
มาโหลด
ก็ถึงสามทุ่มอ่ะ
อันไหนก็พี่แดง
แต่ว่าเต้นเต้นโอเคนะวัน
จ้าหมอ ชีสองวันที่สิบนั่นอยู่แถวบ้านหนูบอกพี่ไปเมื่อนั้น
ลูกชาย
พูดจริงเลย
ลูกชายอยู่กับเมียเพิ่นอยู่กับยาเพิ่น
ที่บอกเก้าที่พี่แดงเอาของมาแจกกับมื้อนั่นล่ะตีมากับอาม่าน่ะล่ะส่วนอาม่ามาแม่พี่ขึ้นฮอดได้นี่
อันนี้ปิดตอนไหนเขาปิด
มา
คลิปมันปิดไปเขาเลยกดใหม่มันต่อสองรอบ
ใช่ไหม
อยู่พวกแก้วกับบ่อันนั้นได้พี่หลัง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 แคบ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะแต่งหน้าแล้ว
จ้ามามาส่วนอาม่ามา
ก็อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากเลยคือสิว่ามีอย่างไห่ที่ว่าอันนี้มาฝากมาทากันก็โอเคเลย
จ้าจ้าบอกเขาไปนั่งกินข้าวด้านขั้วตะนูล่ะอยู่พวกแก้ว
โอเคนะ
โอ้ยสะอ่อนยากับหลานเพิ่นเด้
กลับเลยเหรอคะ
คนชอบ
เดี๋ยวเอาไปส่ง
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวเอาไปส่ง
วันนี้เลยลูกวันนี้เลยลูก
พี่แดงมาที่หนูโทรหาตอนตอนหนูจะออกจากบ้านพี่แดงมาหนูคือว่า
แม่ซื้อถั่ว
เออจะจับพ่อลูกเออ
ปวดหัว
มีตังค์พูดได้ไหมพ่อ
ปวดพี่แดง
เย็นแน่
กินน้องกินน้อง
ยังไม่ได้อาบน้ำที่ชู่เปียกยังไม่ได้เช็ดเลยวันนี้
ตอนนี้เพิ่นบ่ได้สนใจเฮาดอกเพิ่นสนใจบ้านมา
สวัสดีค่ะ
แม่กลับไวแท้อะกลับไวจังเลยค่ะ เอาดีนะคะ
ตกลงมาบ่นี่
นิกนานิกตาก็เลยลูก
พี่แดงแม่มามานี่หนูมาเล่นน้ำลูกไป
นักเฟซเลยเหรอ
เต้นหลังเวทีสิใช่เราไปอยู่เต้นเราจะว่าอยู่เต้นไหน
แม่เขาหมูแดงเมื่อไหร่นี่เออขอเอาในลูกแม่ต้องหอน
อุ้ยขอโทษ ขอโทษ ลูกชายถอดเสื้อขอโทษได้หลายไม่ได้ที่นี่เมื่อกี้อะ
มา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 หมอเฉีย
นี่แม่สะอ่อนเสื้อนี่แม่โอ้ยได้ใส่คนแรกเลยถ้าท่อนที่แม่เก็บคำพ่อ
ร้องสองคนกับลูก
เอ้ยนี่พี่ตังครับ พี่ตัง พี่ตังปิดคลิปให้แม่ก่อน ตังครับ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตัง
บ๊ายบายก่อน
โอเคครับ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับอุ๊ย